ขอ โอกาสท่าน สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สำคัญ อีกครั้งหนึ่ง ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น ก็คือในช่วง เดือนธันวาคมตั้งแต่วันที่ 8 เป็นต้นไป ถือว่าเป็นช่วง ในการจัดกิจกรรมสัมมนาทางวิชาการในโอกาส 111 ปีของเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์อาจอสภมหาเถระ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอสภมหาเถระเป็นชาวจังหวัดขอนแก่น เป็นพระมหาเถระผู้บุกเบิกทางการศึกษาผู้บุกเบิกทางการเผยแผ่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ แล้วก็ได้สร้าง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยโดยภาพรวม กล่าวเฉพาะวิทยาเขตขอนแก่น เจ้าพระคุณสมเด็จก็ได้เมตตาดำเนินการก่อตั้ง แล้วก็ทำให้วิทยาเขตขอนแก่นภายใต้บารมีของเจ้าพระคุณสมเด็จ มีความเจริญก้าวหน้าสืบต่อกันเรียกว่าอย่างไม่หยุดยั้ง เพราะฉะนั้นในโอกาส 111 ปีนี้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยเมตตาของพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้อนุมัติให้ วิทยาเขตขอนแก่นในฐานะเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ ในส่วนภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ เป็นศูนย์กลางการจัดการศึกษาและการเผยแผ่ในภูมิภาค ได้จัดกิจกรรมทางวิชาการเรียกว่าจัดสัมมนาทางวิชาการระดับชาติเป็นความร่วมมือของ สถาบันต่างๆในภูมิภาครวมทั้งในส่วนของสกอ.ได้พร้อมใจกันมาจัดสัมมนาทางวิชาการ ที่วิทยาเขตขอนแก่นในวันที่ 22-23 ธันวาคม 2557 นี้ กิจกรรมที่สำคัญทั้ง2วันก็มีการจัดนิทรรศการ โดยวันแรกก็คือวันที่ 22 ธันวาคมนั้นภาคเช้าเป็นการปาฐกถาของพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตเรื่องของ บทบาทของมหาจุฬากับการเป็นศูนย์กลางการศึกษาในเชิงบูรณาการวิชาการทางพระพุทธศาสนากับศาสตร์สมัยใหม่ ในทิศทางของการรองรับอาเซียน ซึ่งถือว่าเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญ ซึ่งสอดคล้องกับปรัชญาปณิธานของมหาวิทยาลัย จากนั้นไปก็จะเป็นเรื่องของการจัดนิทรรศการทางวิชาการด้านสังคมศาสตร์ด้านมนุษยศาสตร์ด้านศึกษาศาสตร์อะไรต่างๆของมหาวิทยาลัยต่างๆในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือและมหาวิทยาลัยที่ให้ความสนใจเข้า ร่วมประกวดทางวิชาการโดยการจัดนิทรรศการ แล้วก็ วันที่2ก็จะเป็นเรื่องของการ อภิปรายทางวิชาการ ในหัวข้อเกี่ยวกับพระพุทธศาสนากับศาสตร์สมัยใหม่ ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษาการเผยแผ่ด้านสังคมศึกษาด้านมนุษยศึกษา เพื่อที่จะได้เปิดโลกทัศน์ในแง่ของการศึกษาพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์ต่างๆเพื่อรองรับในประชาคมอาเซียนที่จะมาถึงนี้ นอกจากนั้นจะมีกิจกรรมในเรื่องของการอภิปรายทางวิชาการเรื่องบทบาทของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์อาสภมหาเถระกับการพัฒนาการศึกษาคณะสงฆ์ไทย เพราะฉะนั้นถือว่ากิจกรรม2วันซึ่งล้วนแต่เป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญคือวันที่ 22 23 ก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายนักวิชาการนิสิตนักศึกษา ได้ร่วมกิจกรรมทางวิชาการระดับชาติในครั้งนี้โดยทั่วถึงกัน เพราะฉะนั้นก็ ถือว่าเป็นการประชุมที่มีความสำคัญยิ่งนะในระดับชาติ ซึ่งตอนนี้ก็มี นิสิตนักศึกษาระดับปริญญาโทปริญญาเอกครูบาอาจารย์ต่างๆก็ส่งบทความทางวิชาการบทความวิจัยเข้ามาที่วิทยาเขตขอนแก่นเพื่อให้มีการ peer review จากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในหลากหลายสาขาวิชา นอกจากนั้นในส่วนของวิทยาเขตขอนแก่นเองก็จัดพิมพ์หนังสือเป็นที่ระลึกเกี่ยวกับเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์อาสภมหาเถระแล้วก็ให้นิสิตปริญญาโทปริญญาเอกรวมทั้งครูบาอาจารย์วิทยาเขตขอนแก่น ได้นำเสนอบทความวิจัยบทความทางวิชาการในเชิงของการบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ ก็ขอเจริญพรขอกราบเรียนครูบาอาจารย์พระสงฆ์ พระเถรานุเถระท่านผู้ให้ความท่านที่สนใจนิสิตนักศึกษาทุกๆท่าน ได้ร่วมกิจกรรมในวันที่ 22 23 ธันวาคม 2557 ที่จะถึงนี้ ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอเจริญพร